กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรขอต้อนรับสู่ช่อง The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับชาวมังกรกันค่ะว่า ดวงชะตาของคุณในช่วงปักหลังเดือนกันยายนนี้ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกๆท่าน รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงเฉพาะเจาะจงรายบุคคล คุณสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลย นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่วัจนสุภาษิต ไพ่ขลังออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษี108 ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตา ให้กับชาวราศีมังกรในช่วงปักหลังได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวมังกรด้วยนะคะ สาธุสาธุ เริ่มจากไพ่วัจนะสุภาษิตกันนะคะ ชาวมังกรดวงชะตาของคุณ ในช่วงปักหลังนี้ เดือนกันยายนนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ การงานการเงิน ผู้ใหญ่บริวาร อำนาจวาสนาบารมีของชาวมังกรปักหลังค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ดวงชะตาของคุณค่ะ ชาวมังกร ตัวตนของคุณ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง ความสำเร็จกำลังจะมาเยือนคุณนะคะ ชาวราศีมังกรช่วงนี้คุณไฟแรงนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้านความสำเร็จของคุณได้นะคะ คุณมีความมุ่งมั่น มีความคิดที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ในอนาคตที่จะถึงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนะ น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางเนี่ยนะคะ ไม่มีอะไรฉุดคุณอยู่นะคะ รวมถึงในช่วงนี้มีอะไรดีๆเข้ามา ก็ให้คุณรีบกอบโกยนะคะ ต้องตามน้ำอย่างเดียวนะคะ อย่าต้านกระแส อย่าทวนกระแสเด็ดขาดในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรคุณกำลังมาแรงนะคะ อย่าแผ่ว นะคะ อย่าแผ่ว อย่าเพิ่งหมดแรง อย่าเพิ่งอ่อนล้านะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ความสำเร็จ กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ความสำเร็จอยู่ในมือของคุณนั่นเองนะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งบริวารค่ะ ชาวราศีมังกร ครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ วงศาคณาญาติลูกเต้า นะคะ สามีภรรยาคนในปกครองลูกน้องลูกจ้าง เพื่อนฝูงคนที่รายล้อมรอบตัวคุณนะคะ หรือว่าแวดวงสังคมที่คุณ เจออยู่นะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์อยู่ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่คว่ำบาตรชาวมังกร คุณอาจจะกำลังคว่ำบาตรใครอยู่ก็ได้ นะ กับบริวารนะคะ คุณอาจจะมองว่าไม่อยากที่จะ ร่วมปฏิสัมพันธ์นะคะ หรือว่าไม่อยากจะคบค้าสมาคม นะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าไม่อยากพูดคุยก็ได้ แม้จะเป็นญาติหรือเป็นคนรู้จักกัน นะคะ ก็แล้วแต่ นะ ชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่คว่ำบาตรอ่ะคุณไม่อยากสังฆกรรมไม่อยากร่วมด้วยนะ เพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะ ทำอะไร ทำร้ายจิตใจคุณหรือเคยทรยศหักหลังคุณก็ได้นะคะ หรือว่าทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควร ที่ไม่สมควรแก่การที่จะ คบหา คบค้าสมาคมกับคนนั้นอีกต่อไป นะ ชาวราศีมังกรนะคะ นี่ คว่ำบาตรซะเลยนะคะ ชาวมังกรนะ อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ชอบ ไม่ถูกไม่ควรนะ คุณคว่ำบาตรเขาอยู่นะคะ ชาวมังกรแม้ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือว่าเป็นญาติกันก็เนี่ย ญาติพี่น้องกัน ไพ่ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่ง อายุ ความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ หรือสุขภาพร่างกายนะคะ ในตำแหน่งอายุคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ก่อร่างสร้างตัว โอ้ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางนะ เป็นช่วงที่กำลังก่อร่างสร้างตัว เป็นช่วงที่กำลังกอบโกยนั่นเอง นะคะ เริ่มมีหลักมีฐานอะไรที่เป็นปึกแผ่นขึ้นแล้ว ชาวมังกรนะคะ หรือว่าคุณคิดแบบนี้มานานแล้วก็ยังคิดอย่างต่อเนื่องนะคะ บางคนมั่นคงอยู่แล้ว บางคนสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว มีความเจริญก้าวหน้าอยู่แล้ว ก็ทำให้มันมีความมั่นคงยิ่งขึ้นไป นะคะ ชาวราศีมังกรคุณเป็นคนที่มีความคิดที่แบบว่า วางแผนที่ดีนั่นเองนะคะ มีความคิดที่แยบยลทำอะไร ออกแบบเป็นระบบดีมากๆนะคะ ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าไม่อยากให้มีความพลาดพลั้งใดๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกร นะคะ ชาวราศีมังกรหลายๆท่านเนี่ยโอ้โห เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ สูงมากๆนะคะ เป็นคนที่อยู่ในแวดวงแบบ เป็นผู้นำมากมายเลยนะ ชาวมังกรหลายๆคนที่มา ดูดวงกับหมอดาวอะนะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งเดชค่ะ อำนาจวาสนาบารมี ความเจริญก้าวหน้าอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความรุ่งโรจน์ นะคะ ความรุ่งเรืองในเรื่องของการงาน คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว โอ้โห ชาวมังกรในช่วงปักหลังนี่คุณดวงดีมากๆนะคะ คุณดวงดีมากๆ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ คุณมีความเจริญก้าวหน้า หลายๆคนที่เป็นชาวมังกร คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นแบบ อาจจะได้2ขั้นหรือขึ้นเป็นตำแหน่งใหญ่เลยนะ เป็นผู้บริหาร เป็นผู้จัดการ นะ เป็นผู้จัดการเขต ผู้จัดการภาค เป็น CEO นะคะ เป็น CFO นะคะ หลายๆคนหลายๆท่านประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ ชาวราศีมังกรนะ คุณจะแบบมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อู้ฟู่มากๆนะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นอกจากได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้ว ได้เงินเดือนสูงขึ้นแล้ว นี่คุณยังได้หน้าได้ตาด้วยนะเนี่ย นะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆนะ ชาวมังกร นะคะ เป็นปักหลังที่ คุณแบบว่ารุ่งโรจน์นะคะ รุ่งโรจน์สุดๆนะ ความรุ่งโรจน์ อย่าง หาคนเปรียบไม่ได้เลยนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวมังกร ในตำแหน่งสี คุณได้ไพ่อะไรในตำแหน่งสี คุณได้ไพ่ผัวหาบเมียคอน โอ้โห ชาวราศีมังกรนะคะ มือหมอดาวอ่อนเลยเห็นไหม ชาวราศีมังกร <laughs> นะคะชาวราศีมังกร อะไรคุณจะดวงดีขนาดนั้น ในน้ำมีปลาในนามีข้าวได้ผัวหาบเมียคอนอีกต่างหาก หลายๆคนนะคะ หลายๆคนเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ คือดวงดีทั้งคู่ ชาวมังกรนะคะ คุณก็ดวงดี แฟนคุณก็ดวงดี แล้วก็เป็นเนื้อคู่กัน นะคะ เป็นคู่ที่พากันร่ำรวย มีชื่อเสียงมั่งคั่งสมบูรณ์แบบ นะคะ มีแรงสนับสนุน support ส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะคะ ชาวมังกรคนที่เป็นสามีภรรยาเนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงทั้งคู่เลยนะ มีใครๆก็กล่าวขานขนานนามถึงคุณนะ ผัวหาบเมียคอนคือเป็นคู่ที่แบบพากันร่ำพากันรวยอะนะคะ แล้วก็จะถูกกล่าวขานมาก ถูกกล่าวขวาน อะไรของมัน <laughs> กล่าวขานกล่าวขวาน ถูกกล่าวขานขนานนาม ว่าเป็นคู่ที่แบบว่า perfect สุดๆ นะคะ ชาวมังกรใครที่มีแฟนแล้วถือว่าดีเลย ได้คู่ดี นะคะ ได้คู่ที่พากันไปร่ำไปรวย นะคะ มั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์แบบ มีชื่อเสียงทั้งสองคนเลยนะ ชาวราศีมังกรนะคะ โอ้โห ชาวราศีมังกรคุณได้ไพ่แบบ สุดยอดมากๆนะคะ ชาวมังกรนะ เรามาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมานะคะ ทรัพย์สมบัติสิ่งที่คุณทำสะสมมาในอดีต นะ จนถึงปัจจุบันคุณได้ไพ่อะไร ดินพอกหางหมู อ่ะ งานมันอาจจะเยอะ เนี่ย อันนี้คือไพ่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ คุณมังกรงานเยอะนะ งานเก่าก็ยังไม่หมด งานใหม่กำลังจะเข้ามานะคะ งานใหม่คุณจะเข้ามาอย่างกระหน่ำ summer sale มากนะ งานเก่าคุณยังคานะ ชาวมังกรคุณอาจจะต้องจัดสรรเวลาดีๆ เพื่อให้ได้งานนั้นทั้งหมดเป็นของเรา <laughs> นะคะ คุณก็ต้องจ่ายงานให้กับ ลูกน้องคุณบ้าง จ่ายงานให้ภรรยา หรือว่าจ่ายงานให้สามีบ้าง นะ ให้กันช่วยกันทำ นะคะ ชาวมังกรหรือว่าจ่ายให้ลูกน้อง ให้ทำกันอย่างทั่วถึงนะ คุณทำคนเดียวไม่ไหวไม่ทันนะ ชาวมังกรนะคะ ก็ต้องแบ่งงานให้ดีๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าไตรมาสสุดท้ายแล้ว นะคะ ยอดขายกำลังจะดี ออเดอร์อะไรกำลังจะเข้ามา อะไรที่เคลียร์ไม่ทันต้องรีบ นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันน้ำเชี่ยวไง อย่าเอาเรือขวาง คือปฏิเสธใครไม่ได้เลยนะ ช่วงนี้นะ งานอะไรเข้ามารับให้หมด นะคะ อย่าได้ปฏิเสธที่โอ๊ยงานเยอะแล้ว ทำไม่ทันหรอก หาเจ้าอื่นเถอะ อะไรอย่างนี้ อย่านะ เสร็จนะ <laughs> ชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยของคุณนะ ผัวหาบเมียคอนจ่ายงานให้เมีย จ่ายงานให้ผัว นะคะ ชาวมังกร อ่ะ เรามาดูค่ะในตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมี passion ความสร้างสรรค์ ความ create อะไรต่างๆเนี่ย คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่บ้าหอบฟาง ชาวมังกร คุณเป็นคนเก็บของเก่งอะไรเก่งนะเนี่ยนะคะ หรือเป็นคนที่จัดหนักจัดเต็มไปไหนก็ต้องเต็มไว้ก่อนนะ เหลือดีกว่าขาด เป็นคนเยอะๆล้นๆนิดนึง นะ บ้าหอบฟางไปไหนก็แบบว่าเต็มไม้เต็มมือไปหมด โทรศัพท์ 2-3 เครื่องไหนจะ iPad อีกไหนจะนู่นนี่นั่น บางคนโน้ตบุ๊ก iPad โทรศัพท์เยอะแยะมากมาย สายชาร์จ อะแดปเตอร์ อะไรเยอะแยะ มากมายเต็มไปหมด นะคะ ชาวราศีมังกรนะ โต๊ะเต๊อะอะไรก็ต้องจัดบ้างอะไรบ้าง หรือว่าบ้านช่อง สิ่งของไหนที่ไม่ได้ใช้ สิ่งของไหนที่ เก็บมานานแล้วเก่าเก็บแล้วไม่ต้องหวงไว้นะคะ ก็เอาไปบริจาคเอาไปอะไรบ้าง หรือว่าเอาไปขายก็ได้แล้วแต่นะคะ บ้าหอบฟางเนี่ยไม่ค่อยชอบทิ้งของ นะ อะไรก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะ นู่นก็เก็บ อันนี้ก็เก็บ เก็บจนเต็มบ้านนะ อยากย่ายขึ้นนะคะ ชาว มังกรนะ เก็บของเก่งด้วย บ้าหอบฟางด้วยนะคะ ไปไหนก็เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ไปต่างประเทศก็อาจจะ ไปแค่วันเดียว2วันคุณก็เอาไปเป็นแบบว่ากระเป๋าแบบว่า ใบใหญ่เลยนะ อย่างไปยุโรปอะไรประมาณนี้ บางคนไปเที่ยวฮ่องกงไม่กี่วันนะ ไปเที่ยวสิงคโปร์ฮ่องกงใกล้ๆกันเนี่ย ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะคะ ไม่กี่วันคิดว่าไปเป็นเดือน <laughs> นะ ชาวมังกร นะ บ้าหอบฟาง อ่ะ ชาวราศีมังกรในตำแหน่ง มนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม support ผลักดัน มีไหมเอ็นดูไหมน้ำท่วมปากช่วงนี้อาจจะช่วยไม่ได้ ไม่เป็นไรช่วงนี้ชาวมังกรดวงดี นะคะ ชาวมังกรดวงดีช่วงนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะกำลังเหนื่อยอยู่นะคะเรื่องตัวเองก็ยังอาจจะเอาตัวไม่รอด นะคะ <laughs> ชาวมังกรผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้น้ำท่วมปากอยู่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะคะช่วงนี้บ้านของผู้ใหญ่อาจจะกำลังน้ำท่วมอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณไปขอความช่วยเหลือช่วงนี้ตัวแกเองก็อาจจะกำลังลำบากอยู่ก็ได้ นะคะ น้ำท่วมปากอยู่นะ คะ ชาว ราศีมังกรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะกำลังมีปัญหานะ หลายๆคนก็อาจจะกำลังมีปัญหาอยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ยังเอาตัวไม่รอดนะคะ ก็กำลังบุ๋ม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 อยู่เหมือนกัน ช่วงนี้ปัญหาถาโถมนะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตัวเราก็ด้วยนะคะ ชาวมังกรนะ ดวงดีก็จริงนะคะ ดวงดีก็จริง แต่ก็ต้องระวังแล้วก็วางแผนให้ดี นะคะ ระวังวางแผนให้ดีนะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินี คนแก่งแย่งชิงดีชิงเด่น อิจฉาริษยา อุปสรรค ศัตรูคู่อาฆาต คนคิดร้าย คุณได้ไพ่อะไร ล้วงคองูเห่า เห็นไหม ชาวราศีมังกรนะคะ อย่าไปล้วงคองูเห่าใคร นะคะ ในช่วงนี้เรา ก็ ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ เก็บเนื้อเก็บตัว นะคะ ทำงานทำการของเราไปนะคะ เพราะว่าล้วงคองูเห่าเนี่ย คุณอาจจะกำลังสู้กับใครที่เขามีพิษสง มีพละกำลัง มีอำนาจอะไรเหนือกว่าเรานะคะ หรือว่ามีพิษสงร้ายกาจ นะคะ อย่าบังอาจไป นะคะ ล้วงคองูเห่าใครเขา นะคะ ชาวราศีมังกรแล้วมันไปตกในตำแหน่งกาลกินีด้วย ถ้าคุณไป สู้กับคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีสูงกว่า เราก็จะ ถูกพิษ นะ หรือว่าถูกเขากลั่นแกล้งนั่นแหละ พิษสงของเขาอะถูกกลั่นแกล้งถูกอะไรได้นะคะ ชาวมังกรช่วงนี้ก็ต้อง เงียบๆไปก่อนนะคะ หรือไปทำงานอันไหนที่มัน ไม่ต้องไปขัดกับใครนั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรเรามาดูไพ่ขลังดีกว่า ไพ่ขลัง ดวงชะตาชาวมังกรค่ะ ในช่วงปักหลังเดือนกันยายนนี้ วัจนะสุภาษิตไพ่คุณได้ดีมากๆนะ ชาวมังกร เพียงแต่ว่าคุณอาจจะงานเยอะมากมายทำไม่ทัน งานเยอะ ออเดอร์เยอะ นะคะ งานล้น เคลียร์งานดีๆนะคะ ชาวราศีมังกรนะ เรามาดูค่ะ ชาวมังกรในตำแหน่งตัวตนสมาธินะคะ อ้าว เป็นคนที่ชอบในเรื่องของ การนั่งสมาธินะ ทำจิตสงบ สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญใส่บาตรนั่นเองนะ ชาวมังกรหลายๆคนนะคะ คุณก็อาจจะ ทำสมาธินะคะ เป็นคนที่มีศีลสมาธิปัญญาคนหนึ่งนะ เนี่ย มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ นะชาวมังกรนะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ใกล้คลอดออกมาแล้ว นะคะ อาจจะคลอดช่วงปลาย ปักหลังนะปลายสัปดาห์นะคะที่2เนี่ยคุณมีพลังงานดีๆนะคะชาวมังกร คุณมีพลังงานจาก Universe คุณได้รับพลังงานจากจักรวาลพลังงานด้านบวกพลังงานด้านดีนั่นเองชาวมังกรนะ มีบางอย่างให้เลือกให้ตัดสินใจด้วยก็ได้นะคะ ชาวราศีมังกร นะคะ ชาวราศีมังกรหลายๆคนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์จากใครมาก็ได้ นะคะหรือ คุณอาจจะ ออกจากงานเก่า นะมาเริ่มต้นในที่ทำงานใหม่ นะคะโอ้โห สุดท้ายเห็นไหมคะเป่าประกาศ announcement นี่คือ ไพ่นี้คือความ เจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้านะคะ ความ famous นะคะ famous ในเรื่องของงานธุรกิจที่คุณทำนะคะความสำเร็จกำลังจะมาเยือนคุณแล้วชาว ราศีมังกรนะคะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะบางคนลาออกจากงานบางคนจบจากคนเดิมๆนะคะจบจากคนเดิมๆมีทางให้คุณเลือก มีสิ่งดีๆให้คุณเลือกให้คุณต้องตัดสินใจแล้วคุณจะเลือกทางนั้นได้ถูกต้อง นะคะชาวราศีมังกรนะคุณจะเลือกทางได้ถูกต้องด้วย ชาวมังกรหลายๆคน ที่มองว่าช่วงนี้ธุรกิจ ร้านซบเซาลูกค้าซบเซานะคะเดี๋ยวมันจะกลับมาบูมขึ้น นะคะ ชาวราศีมังกรนะจะกลับมาบูมขึ้นจะกลับมา มีลูกค้าที่เยอะขึ้นมีคนมาอุดหนุนสินค้าเรามีการตอบรับที่ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะชาวมังกร คนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ความเป็นความตายของคนนะ มูลนิธิ นะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยอะไรต่างๆเนี่ยงานนี้แบบดีมากๆเลยนะคะ นะช่วงนี้นะ มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำงานด้านนี้อย่างมากการช่วยเหลือคนนะคะผู้ป่วยนะคะอะไรต่างๆคลินิกหมอแพทย์พยาบาลนะคะชาวมังกรช่วงนี้งานเยอะงานล้นนะในเรื่องของคลินิกหมอแพทย์พยาบาลหรือว่างานมูลนิธิต่างๆนะช่วงนี้อย่างว่านะคะงานมูลนิธิต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยมากๆไพ่เดทนะคะช่วยเหลือผู้คน เหน็ดเหนื่อยมากๆนะคะมีทั้งคนสรรเสริญเยินยอ นะคะมีทั้ง announce นะคะมีทั้งคนสรรเสริญเยินยอแล้วก็มีทั้งคนซุบซิบนินทานะคะอย่าได้แคร์อย่าได้สนใจนะคะชาวราศีมังกรทำไปนะคะเพราะว่าความสำเร็จ รอคุณอยู่นะคะขอให้คุณมีพลังที่ดีมีความคิดเชิงบวกนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ นี่นะคะใครๆก็รู้จักคุณนะคะคุณงามความดีที่คุณทำเนี่ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะชาวราศีมังกรนะไม่ว่าจะมีคนนินทาว่าร้ายซุบซิบนินทาอะไรยังไงก็ปล่อยเขา นะคะชาวราศี มังกรเรามาดูไพ่ยิปซีค่ะ ชาวมังกรไพ่ยิปซีเป็นยังไง การงานการเงินความรักของคุณนะคะชาวราศีมังกรนะ ชาวราศีมังกร ตัวตนคุณได้ไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะ Sun of Cup นะ Sun of Cup ก็คือ Page of Cup นั่นเองการเริ่มต้นใหม่ คุณเป็นคนที่มี ลางสังหรณ์มี Sixth Sense ที่แม่นยำจิตใจอ่อนโยนอ่อนไหว นะคะเข้าถึงจิตใจของคน นะคะเป็นคนที่ลึกซึ้งทางด้านความเข้าใจ ของคนนะคะชาว ราศีมังกรนะ ชาวราศีมังกรคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ อัศวินถ้วยนะคะได้ไพ่อัศวินถ้วยได้ไพ่ Two of Coin Two Pentacle นะมีทางเลือกเห็นไหมคะไพ่ขึ้น เหมือนกับไพ่ขลังนะ มีทางเลือกเกิดขึ้นหรือบางคนทำงานสองอย่างทำงานสองทาง ก้าวไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมคะบางคนมีการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ บางคนมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานใหม่นะคะ ราชินีเด็กถือดาบ นะคะ The Tower The Tower เนี่ยมาหลายๆราศีเลยนะคะ The Tower คือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะคะ หลายๆคนอาจจะประสบอยู่ก็ได้นะคะอย่างในเรื่องของอุทกภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเหตุอะไรที่แบบเกิดแบบ ปุบปับฉับพลันปัจจุบันทันด่วนนะคะตบท้ายด้วย Two of Cup นะชาว ราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรคนที่อยู่ในแวดวงของ งานราชการนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับราชการงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านช่วยเหลือผู้คนผู้ประสบภัย นะคะ หรือว่าชาวราศีมังกรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของกินของใช้ของสวยงามนะคะช่วงนี้ถามว่ามีความเจริญก้าวหน้าดีไหมมีความเจริญก้าวหน้าดีนะคะแต่ชาวมังกรหลายๆคนก็อาจจะเจออะไรอย่างไม่คาดฝันได้ด้วยนะคะเพราะว่า The Tower มาเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ช็อตฟิลอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเกิดขึ้นแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วน นะคะก็ต้องระวัง นะคะชาวราศีมังกรนะคะ ระวังในเรื่องของการเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นะ มาดูในเรื่องของ การเงินค่ะชาวมังกรการเงินคุณได้ไพ่ Judgment คุณได้ไพ่ King Pentacle โอ้โหชาวมังกรหลายๆคน การเงินคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ปิดดีลปิดจ็อบงานใหญ่ นะคะหรือว่าชาวมังกรหลายๆคนเนี่ย ขายที่ได้3เหรียญ King Pentacle มีโอกาสที่จะขายที่ปิดดีลปิดจ็อบในเรื่องของงานนั้นๆได้นะคะคนที่เป็นนายหน้าค้าที่ดินนะนายหน้าขายที่นะคะหรือว่าตัวของคุณเองขายที่ของคุณเองคุณมีโอกาสปิดจ็อบมีโอกาสขายที่ขายทางนั้นได้ นะคะ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะชาวมังกรนะ เรามาดูในเรื่องของความรัก ความรัก Three of Cup มา โอ้มีโอกาสพบเจอ คู่ครองคนรักเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะชาวมังกรนะคะชาวมังกรหลายๆคนชมคลิปนี้คุณอาจจะอาศัยอยู่ในต่างประเทศก็ได้ นะคะมีโอกาสพบเจอพบรักคนต่างชาตินะคะแต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องแบบดูกันไปก่อนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังโฟกัสไม่ได้นะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับคนคนนี้นะคะคุยกันไปก่อนได้นะคะชาว ราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรสิ่งที่ต้องเตือนสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของ อุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้อยู่ใน plan ค่าใช้จ่ายที่ ไม่ได้อยู่ใน list นะคะ จ่ายค่าซ่อมบ้านซ่อมรถ อะไรได้ด้วยนะคะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะแบบไม่คาดฝันนั่นเองนะคะแต่ก็มีเรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีมังกรนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วมีโอกาสได้เดินทางไป เที่ยวในต่างประเทศได้ด้วยนะคะชาวราศีมังกรก็ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆนะคะคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาขอให้คุณได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่แบบที่ไพ่ขึ้นมานะคะขายที่ขายทางได้ซื้อที่ซื้อทางได้สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ